บอลลงในแดนของไทยครับฟิลิปปินส์ได้คะแนนแรกนะครับ พรชัยโอ้โห ว่าลอยไปฟาดได้สวยมากครับ เสิร์ฟไปตรงตัวของสิทธิพงศ์ภัทรพงศ์ชงมาและพรชัยฟาดไม่เหลือครับเหมือนเดิม ก็จะ เป็นฝ่ายชนะสองเซตรวดในทีมชุด บี นี่ครับ ภัทรพงศ์ชงมาและพรชัยมา ฟาดทะแยงมุมมาเลยครับบอลลงชนิดที่ฟิลิปปินส์หมดสิทธิ์ครับ
อันดับที่เจ็ดเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ดันเตะพลาดโดนฟาดกลับที่ลูกเตะที่โคตรท่วมสุดสวยไปเลยฮะ เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะฮะ แหมสวยจริงๆเลยเชียร์
วันที่ ยี่สิบแปดนะจะเป็นวันที่ เอ็น บี ที ของเราจะถ่ายทอดสดทั้งวัน ครับ นั้นติดตามดูได้เลยตั้งแต่ แปดนาฬิกาไปจนกระทั่งถึง สิบแปดนาฬิกา อาจจะมีโปรแกรมตะกร้อในรอบชิงให้ได้ชมด้วยทีม ทีมชุดชายเนี่ยนะครับ
ถ้า ชิงในช่วงนั้นก็ต้องไม่พลาดเลยครับ
<laughs> ครับ
นะครับ
มาชิงกับเรา
นี่ครับจังหวะเสิร์ฟขึ้นมาเปิดได้ยกมาดีพรชัยเค้าแก้วไม่เหลือเรียบร้อย
อืม ดูลูกนี้ฟาดกับ
มา
คนขอนแก่นนะฮะพรชัยเนี่ยขอนแก่นนี่ต้องบอกว่าคนเขามีคุณภาพจริงครับเล่นกีฬาอะไรก็ดี
ครับ สตาฟโค้ชนั่งนิ่งๆสบายๆเลยนะครับนี่ครับโอ้โห
ลูกนี้ถือว่าไปแก้มาแล้ว
ว่าไปแล้วสำหรับทีมไทยเราก็คือชุดใหญ่นะครับ มาแล้วครับเปิดได้ครับศิริวัฒน์ แล้วป้าก้าวยาวๆมาเลยครับพรชัยเค้าแก้วโอ้โห ว่าสุเดียนเปชาน ยกให้ห่างเยอะเหลือเกินครับห่างตัวพรชัยมากแต่ว่ามา พรชัยเองก็ยังก้าวยาวๆสามก้าวแล้วครับ ขึ้นเตะลูกนี้ผ่านบล็อกของคิมยังมันฮะ ลีจินโฮโยนให้อิมแต่กุนเสิร์ฟพลิกตะข่ายพรชัยยังเปิดได้แล้วขอเล่นเองโอ้โหเนี่ยครับ นี่คือพรชัยเค้าแก้วครับ อยู่ตรงไหนก็ได้ฮะของสนามขอให้ลูกมันลอยสูงๆให้เขาได้มีเวลา ได้ ประณีตนิดหนึ่งแล้วกันครับดูนะครับโอ้โห วงกลมเสิร์ฟเลยนะฮะ หกต่อสิบสาม เสิร์ฟเข้าช่องนี้ดี ข้างเท้าด้านนอกครับศิริวัฒน์สาขาเหนือจริงๆแต้มนี้ โอ้โห ตัวถลำมาแล้วครับแต่ว่าใช้ข้างเท้าด้านนอกครับเท้าซ้ายเนี่ย ซ้ายสั่งได้จริงๆครับดูครับเนี่ยครับข้างเท้าด้านนอก แล้วพรชัยแก้วตามไปตัวสอดใต้ลูกเตะลูกนี้
อันดับที่หนึ่งเปิดแตกจนต้องวิ่งสับตีนแตกยกลูกกลับมาแต่ดันไกลไม่เป็นไรไปเตะบอกไกลแค่ไหนก็ไปให้ถึงฮะ มันสุดยอดจริงๆเลยฮะ
First Regu, Thailand win twenty-one twenty-three, twenty-one fourteen, and twenty-one.